วันที่คอนะคะ
โอเคค่ะ
คีย์นี้เราว่าโอนะแต่ต้องร้องเหมือนเดิม
เอาใหม่ค่ะ
เราว่า ไม่เบ่งเลยอะสวยงามแต่เราว่าค่อยๆมาเนาะ นี่ก็
เดี๋ยวหนูลองร้องแบบต่ำก่อนว่าคุณปุ้มว่า work เปล่า
กลิ่นดอกไม้ รันจวนยังอบอวลอยู่วันนี้ สุดที่จะ เรือนแพ
แหลม
สุขจริง อิงกระแสอก
รูนี้ตลอดเวลา
เออไลท์ลอย
ลมพลิ้วมา กล่อมสาย ดนตรี หลับอยู่ในความรัก และความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี
รับความชื่น รับความ
้
น่าจะรับ
กลิ่นดอกไม้ รันจวนยังอบอวลอยู่นี้
รับ
สุขที่จากพัน รัก
วงเราจะย้อนอีกไหม จะย้อนอีกไหม
ล่องลอย คอยความรักมา
สั้นมาก
คอยน้ำ
ก็ร้องพันนาดาก็เปรี้ยว
จะรู้มา
ไม่แน่ใจว่า
เออไม่รู้ว่า
จากลาจากลา และ
มาแล้วค่อยๆค่อยๆค่อย
ลอยเรือฝั่ง
ต่ำ
ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน
ติดคอเนาะ
หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสงสาร โอ้ สวรรค์ ในเรือนแพ
ที่เลย
เอาที่นี่เหรอ
ที่แฟลต
หรือว่า สูงอีกได้ไหม
ใช่มันจะปี๊ดเกิน
นะคะ
มันคือตอนนี้ร้องแล้วติดคอไง
เออมันเอออย่างเงี้ย
ดังนะ
หรือว่าลง
ถ้าสูงก็ควรจะ
จี ลองจี
คือถ้าแอนจะสูงแอนต้องร้องให้ได้เหมือนวิธีเดิมอ่ะเปิดอย่างเดียว แฟนทอมอ่ะ
ต้องรู้สึกว่า
เองไหมคะ หวาดเสียว เอาเองนะ
ลองจีไหมลองคีย์จีไหม
กี่เหรอเอาแล้วแต่
ลองดู
สูงเกิน
เดือนแห่ สุขจริง อิงกระแส ธารา ริ่งระงมลมพลิ้ว มา กล่อมประสานดังว่า ดนตรี หลับอยู่ใน
โอเคเอแฟลตนะ
ความรัก
ขอลองเองขอลองเองเอาไม่ดันอ่ะ อย่าดันนะ
เรือ
อยากจะไปได้ใช่ไหมไม่พอ
เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ระงมลม ลา กล่อมประสานดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก และความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้ รันจวนยังอบอวนยวนยี สุดที่จะ พัน ระนา โอ้
เป็นอย่างนี้เลย
เอแฟ
เรือนแพ
เอแฟ
ต้องเอารูเดิมกลับมานะ
เรือนแพ สุขจริง
อย่าอาจจะ
อิงกระแส ธารา
ค่อยๆมาง่ายกว่า
ริ่งระงมลมพลิ้วมา
ค่อยๆ
กล่อมประสานดังว่า ดนตรี
เออค่อยๆปล่อยเบาไปดังเสมอ
อยู่ในความรัก และความเชื่อ ชั่ววันและคืนเช่นนี้
เปิดกันหมด
รับ
ดอกไม้ รันจวนยังอบอวนยวนยี
ผมว่า
สุดที่จะพัน
อุปะ
ระนอง
นี่
เรือนแพ
อันนี้แหละ นี่แหละไม่รู้
ล่องลอย คอยความรักนานมา
เออได้เลย
คอยน้ำค้างกรุณา อยากมาจากทารา สวรรค์
เอามาค่อยๆโอ้ยค่อย
วิมานน้อย ลอยริมฝั่ง
ไอ้ชั่ว ต้องพูดบ้ามันถึงจะขนลุก
ถึงหน้าหนา
ได้แล้วได้แล้ว
เจละเจละ
ว ใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็หิวพอกัน
ดีมาก กุญแจเธอมาให้ครูฟังอีก
ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์
เพลงมีแค่นี้ใช่ไหม ยิ้มหน่อย ขอคุณแทนทันอีกทีได้ไหมคะให้ครูฟัง ต้องร้องลูกทุ่งหมายความว่าแบบตัวเองจะมีเบาไปดังเยอะมันจะช่วยดึงด้วยแล้วก็ฟังแล้วโอ้
คีย์อะไรนะคะสรุป A flat
เอแฟลต
แปด
A
แอนซ้อมแอนสมมติแอนซ้อมทุกวันอะซ้อมเสร็จปุ๊บร้อง down ด้วย
เร็วมากไปหน่อยไป
ถ้าเสียงต่ำมันไม่ลง
ตอนที่เปลี่ยนแล้วครึ่งหนึ่ง
ให้มันสูงนิดหน่อย
มันมีคอร์ด
ต่ำเสียงต่ำมันไม่ลง
ใช่ครับมันมีครับผม
เราไม่ได้ว่าโน้ตนั้นลืม
ใช่ใช่
ปล่อยว่านานๆพอร้องแบบ
โอ้ ก็เนี่ย
Come on, babe, but I need the time.
นี่
And all that jazz, I'm gonna roll my knees, I'm gonna start you down.
มี หลังมีเบา
ต้องเอาไปเอาไอ้
And all that jazz,
ไม่รู้ไอ้นี่เลย
start her, and I have this spot. What a just go, and I'm very smart.
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ตอนนี้
And all
อันนี้
ลดแล้วค่ะมันเปลี่ยน3คีย์
jazz.
อ๋อ แล้วปึ๊บ
And all that jazz, I'm gonna roll my knees and gonna drop you down. And all that jazz, start to cry, I'm gonna roll this far. Why just go but It's just another home
But then the night broke and all
and I broke all that
yeah ตอนจบอะค่ะ
No, no. I'm going round for all I love my life and all that
มีแต่ตอนจบเนี่ยค่ะ
No,
ต่ำลงเรื่อยๆ
no,
ต้องหัดพูดอีกอย่าง
no,
คือ ทำตอน
no, no,
เสียฟัง
no, no, why would I love my life?
วันช่วย
อืมเอ
No,
ตัว S ตัวอะไรหายหมด
no,
อืม
ไหนลองตามนี้
อันนี้สูงขึ้นครึ่งหนึ่งค่ะ
ให้ฟังตอนจบกันสักรอบ
A แปดแล้วเราจะ A สูงไปใช่ไหมคะ
อ่าไม่มา
แป๊บนึงนะถามให้ เมื่อกี้เราแชร์ต้นฉบับคีย์อะไรคะ
บีแปด
อุตส่าห์ไม่ได้ร้องเพลงนี้มาตั้งนานจนได้
แต่เราล็อก A แปดนะ A แปด แต่น้องล็อก A แปด
โน้ตอะไรบ้างนะ
เรียกเหรอ
อ่ะเปลี่ยนอีกแล้วเขา คือจะปรึกษาว่าลดมาครึ่งหนึ่งดีไหมคะ